ไว้ หยุดครับหยุดครับ กลาง พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ไว้ หยุดครับ นะครับพร้อมนะ ไปเหลือสองนาทีแล้วครับ
ยกครับ
ยกครับยกครับยกครับ
ดูเพื่อนหน่อยเอง
จะพยายามหาครับ
ไป
ต่อยหลังหัวนะ
พยายามไปหลัง ไป แยกแยกออกมาครับ พร้อม พร้อมไป แยก พร้อม พร้อม ไป หยุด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  รวมหลุดครับ รวมนี่รวม ยกยกไม่ไหว
อ๋อโอเคเขาเขาปวด
ยกครับยกครับ ครับ เอา หมดเร็ว
โดนไป
โดนไปโดนไป
มาพร้อม ไหม มา พร้อมพร้อมไปมามาไป ไป เบรกคือเบรกนะเบรกคือเบรกคือเบรกไปเบรกที่เมื่อกี้อะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
เดี๋ยวแตกเพื่อน
ไป มามามา เอาเลยครับเดี๋ยว มามามา ตัวยืดตัว ยืดตัวยืดตัว
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นยืดตัวหายใจเข้าลึก
โอ้ย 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 ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ต้องปล่อยช้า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 
โอเคครับ
หายใจหายใจ
โอ้ cannot jump now
โคตร โคตรปวดเลยพี่ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมผิดคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ย อะไรพี่ เอามันเอามันเอามัน
ลึก
ได้อยู่ครับ
นั่งนั่งได้ปะนั่งได้ยัง
นั่งไม่ไหวพี่ขาชาเลยอ่ะ ขาก่อนเข้าขาไปเลยอ่ะ
ยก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 
พี่ยกยก
ยังไม่ยังไม่ยกยังไม่ยก
เขาไม่ยกเขายกเขาไม่ยก
อ้าวยังไม่ยกเลยยังไม่ยก
โคตรใจนะครับสุดยอด
ถ้าลุกขึ้นไหว
ใจใช้ได้ ทางสนามบอกใจมึงสุดว่ะ
อยู่แล้วก็โดดตัว
ไป ไป เอาเวลาแล้ว ไป นี่นี่ เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว อย่าหันหลัง หันหลังโจมตี โอเคนะโอเคนะ
ยัดตูดไม่เอา
ไป ไปไปมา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  นะ
ดีขึ้นแล้ว
หยุดหยุด มาเอง เราเดินถอยหลังมาดีกว่า
พี่ติดมาติด
ไม่เป็นไร ไป มา
เดี๋ยวท้ายเดี๋ยวท้าย
แรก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 
ยกไหมยกไหมไหวไหม ไหวนะ มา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 
ปีเลยปี
โอ้โห มา
เพื่อนด้วยขอโทษเพื่อนด้วย
ไหว ไหม
เด็กยี่ เด็กยี่สิบปี เด็กยี่สิบปี
เอ็มมา มาเอ็มเอ็มไป ไป มา เดี๋ยวค่อยขอโทษขอโทษกันที่หลังมาเร็ว ไหวเปล่าเดี๋ยวก่อน มามา
ตั้งการด้วย
ตั้งการ มา
ความพร้อมตั้งการ ตั้งการแสดงความพร้อม
พอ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 
หมดเวลาหมดเวลา ดีบาแล้วดีบาไป เลือดไว้ยักษ์กินเลือดอาจารย์
ไป
ดีสุดท้ายดีสุดท้าย
ไป
พวกพวกสามสิบวิสามสิบวิ
ไปดีๆเย็นเย็นจับจับมา อย่าใช้หมัดไว้กดไว้ กดไว้กดไว้อย่าหลังกดไว้ ไปโหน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  โหน ตีกดตีกด
หยุดหยุดหยุด ไป
อย่าหลังอย่าหลัง หันหลังอย่าหันหลัง
เจ็ด
ไหวเปล่า
แปดไหวไหมไหวไหม
ไหวเปล่า
ไหวไหม
ไหวบอกไหว เต้นไปรอบๆขาจะตายขาจะตาย ขาจะตาย
พร้อมพร้อม ไป
ตายขาจะตาย เตะเตะขาดิเตะขา เอาดิเอาเอาเอา อย่าหันหลังอย่าหันหลัง
ยก ไหวไหม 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 ไม่ไหวเอายกมา เยี่ยมเยี่ยม
ยาเป็นยามันนี่
ไหนคุยกล้องหน่อยดิ กล้องกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ แล้วไปดูสภาพอีกตัวครับ ยังไงยังไงอิมถอดปัญญางดิ
กาก
หมดแรงพี่กากกาก
บอกเลย
ผู้พันแกงผู้พันแกง
สองพี่น้องกากมากคนเนี้ย
เปลี่ยนไฟครับผม ยอด ยอดแก๊งแมนชั่น
กลางวงกลางวง ไฟ เดี๋ยวนะ ไฟ หยุดครับแยกครับแยกครับ ไฟ เดี๋ยวนะครับไฟ แยกครับแยกครับ ไฟ
Ten minutes. หมดเวลาครับ รู้สึกยังไงเดวิด
ยกที่สองพร้อมไหม
ยกที่สองเอง
โอ้
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
โคตรมัน
โคตรมัน
แม่งสะใจชิบหาย ได้โดดสุดๆก็วันนี้แหละโดดเต้น